สำหรับคนที่ชอบบลูเบอร์รี่ชีสพายนะครับผมจะทำบลูเบอร์รี่ชีสพายในรูปแบบไม่เดิมๆกับเมนูที่มีชื่อว่า Mini Blueberry Cheese Pie ครับ เอาละครับก่อนอื่นเรามาทำตัวไส้กันก่อนดีกว่านะครับไส้เนี่ยง่ายๆเลยเราก็จะมีครีมชีสนะครับแล้วก็นมข้นหวาน3ช้อนโต๊ะครับ ผิวมะนาวนะครับ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะครับ ตีทั้งหมดนะครับให้เข้ากันครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักส่วนประกอบของครีมชีสไว้ก่อนครับ และสำหรับตัวที่เป็นฐานบิสกิตนะครับง่ายๆเลยครับเราไม่ต้องไปบด บิสกิตอะไรให้แตกเป็นผสมกันเนยนะครับผมจะใช้บิสกิตทั้งชิ้นเลยครับวันนี้โดยเลือกใช้เป็น Digestive Biscuit นะครับซึ่งต้องบอกว่า Digestive Biscuit เนี่ยครับทำจากข้าวสาลีแล้วก็มีส่วนประกอบของรำข้าวด้วยนะครับนอกจากที่เราจะรับประทานเล่นๆได้แล้วเนี่ยนะครับนำมาประกอบเป็นของหวานของคาว ต่างๆได้มากมายทีเดียวครับคนใช้ที่บีบครีมลายสวยๆนะครับใส่ครีมชีสเราตีไว้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยหยอดตัวไส้บลูเบอร์รี่ ลงตรงกลางครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเล็กๆง่ายๆน่ารักน่ารักนะครับจะเสิร์ฟเป็นขนมในงานเลี้ยงก็เหมาะดีครับและนี่ก็คือ Mini Blueberry Cheese Pie ครับ